ลินเล่าความจริงให้พี่ฟังได้แล้ว
ความจริงอะไรคะ
ลิน พี่รู้จักลินกับนัทมันอันแค่ไหนแล้ว ลินไม่มีทางพลาดตกบันไดลงมาเองหรอก นัทเป็นคนทำใช่ไหม ไม่ตอบ งั้นแสดงว่าจริง
นัท คงไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะ
แล้วหนนี้นัทโกรธเรื่องอะไรลินอีก ถึงได้ต้องทำมันขนาดนี้
นัทเขาเข้าใจผิดนะคะว่า รินไปใส่ร้ายเขากับคุณท็อป
เพราะผู้ชายคนนี้อีกแล้วเหรอลิน เขาต้องทำให้ชีวิตลินเดือดร้อนไปถึงไหน เขาปลอมตัวเข้ามาหลอกลิน จนทำให้ลินต้องเสียหน้าที่ฟาร์มให้กับเขาไป ที่คุณลุงล้มป่วยก็เป็นเพราะเขา แล้วนี่ ยังมาทำให้พี่น้องต้องทะเลาะกัน จนทำให้ลินเกือบตายอ่ะ พี่ไม่ได้อยากจะพูดเพื่อทำร้ายความรู้สึกลินนะ แต่พี่เป็นห่วงริน รินควรจะเลิกยุ่งกับหมอนั่นได้แล้วอ่ะ ลาออกจากฟาร์มนั่นเถอะลิน
ไม่ได้นะคะพี่หมอ ตราบใดที่รินยังไม่รู้ความจริงเรื่องพ่อ
แต่ถ้าลินยังอยู่ใกล้ในนั่นอีก นัทก็จะหึงลินอยู่แบบนี้ มีอีกวิธีหนึ่ง ที่จะทำให้นัทเลิกหึงรินกับในนั่น
อะไรคะ
รินแต่งงานกับพี่นะ
พี่หมอ คุณท็อป
ขอโทษที่มาขัดจังหวะนะ ผมแค่จะมาบอกว่าคุณลินลางานยาวไปได้เลย จนกว่าจะหายดี ส่วนเรื่อง product ใหม่ เดี๋ยวผมดูแลต่อเอง